สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่ที่เกม Battle Cat นั่นเองครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นด่านงานแมวเจนศึกนะ ระดับเจนศึกอะเป็นแบบห้าดาวนะครับ อยู่ที่ห้าดาวนะ อ่า ปล่อยนักกล้ามข้างไปก่อน ไปรับตีนกระต่ายนะครับ หูหมูแดงมาแล้วเหรอ อ่า มาดูกันใครจะชนะ อุ้ย ชนะ ไปเลยบามุด ปาง แปะ ปาง บามุดตี แปะ โอ้ แปะ อุ้ยอาจจะเจอหมูป่าก็ได้นะ มันมีแต่ตัวสีแดงอาจจะเจอหมูป่าก็ได้ หรืออาจจะเจอไซโคลนหรือเปล่า ว่าแล้วหมูป่าโอ้โห ด่านหมูป่า โดนบามุดตบก็ล่วงแล้วมั้ง อ้าวบามุดตาย โอ้ เรียบร้อยโดนไซเบอร์พังสโล แต่ผมขอเรียกว่าไซเบอร์แคทละกัน ไซเบอร์แคทสโล ปล่อยกาโอ เยีย อืมโอเค เป่าตังเลเวลหกแล้ว เย้ตีมันเลย ตีมันเลยพวก อ่าเรียบร้อยชนะแล้ว อย่าอย่าเย้วอาหารแมวช้ำชิบกระปัง จบแล้วเหรอ <coughs> ใกล้จะวันฮาโลวีนแล้ว ก็ถ้าใกล้จะวันฮาโลวีนแล้วก็ เวลาถึงวันฮาโลวีนปุ๊บก็ขอให้สนุกกันนะครับ ขอให้สนุกกันนะ เวลาถึงฮาโลวีนอะเออ วันแข่งกีฬาตื่นขึ้นคืออะไร เอาเป็นว่าผมไปเล่นด่านแมว เอาเป็นว่าผมไปเล่นด่านข้างอะ เป็นข้างนะครับ ด่านข้างอะที่ผมยังติดไว้นั่นก็คือกิ้งก่าข้างนะ อืม วิตามินเมียวเออีกโอ้โห เอาแต่ใจ ด่านนี้ก็คือแบบด่านที่ผมติดไว้นานมาก เจอผีเสื้อว่าแล้วทำไมติด ว่าแล้วทำไมติด เจอผีเสื้อเป็นฝูงขนาดนี้ใครจะไม่ติดล่ะ แปะ วิฮาดากะตายไปหนึ่งละ มา บามุด มา แปะ เร็วๆ เฮ้ย มันมาหน้าบ้านแล้วเฮ้ย เอ้า บาฮามูด มาดีมาดี แบะ อ้าวบามุดตาย โอ้ ด่านกิ้งก่าข้างมันเป็นตัวตีไกลไงก็ว่าทำไมผมติด ติดนานซะด้วย ไม่เป็นไร ผมมีตัวตีไกลอย่างเช่นไซเบอร์แคทอยู่ ไซเบอร์แคทตัวตีไกลไหวหรอ หืม มา สโล เฮ้ย กาโออีกอีกแค่นิดเดียว กาโออีกแค่นิดเดียว เออสองพันสองหมื่นสองหมื่น เฮ้ยกาโออย่าแตกกาโออย่าแตกมีความหวังให้นายอยู่ เฮ้ยอย่าแตกนะกาโอ ทุกตัวฉันหวังพึ่งนายอยู่ เร็วๆ เออเหลือสี่พันดีมากไซเบอร์พัง เฮ้ยมันจะเผากาโอเออเรียบร้อย <laughs> โอ้ย โอ้โห นานมากกว่าจะชนะด่านนี้ได้ หืมไหนแมวกิ้งก่าข้าง โอ้โหโหโห ไหนอ่ะ เย่ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดอีกตัวหนึ่งเหรอ อืมมันเป็นตัวอะไร แมวนักกล้ามแมวกำแพง แมวอียีราฟนก วานกิ้งก่า ไททันก็ครบแล้วนี่ หรือว่ายังไม่ครบ อ๋อ ยังเหลือด่านแมวขวานข้าง เป็นด่านที่ผมเป็นอีกด่านหนึ่งที่ผมแบบติดนานมากแล้วคือผมแบบ ลืมไปแล้วอะว่ามันมีอะ อืมไหน ด่านขวานข้าง ผมติดนานมากแล้วมันเป็นแบบด่านแบบที่ปวดหัวมากเลย เพราะฉะนั้น เราทุกอย่างไป เอางี้เลยไหมยัดไปหมดเลยไหม อืม ไป มาแล้ว ปิด ซี พี ยู ก่อน เป็นด่านข้างที่ยากที่สุดแล้วมั้ง ด่านขวานข้างเนี่ย มา เฮ้ยมันมันไม่สตาร์ทเลยเหรอ ไม่สะทกสะท้าน Thank you ซี พี ยู ช่วยกันกด เฮ้ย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 มันตีป้อมแล้วเฮ้ย เฮ้ยเร็ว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 อุ้ยบามุดเอ้ย ว้าวเฮ้ยอุ้ยมันตีป้อมเร็ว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  เร็วมันตีป้อมแล้วเร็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 วอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยไปเลยไปเลย เบล เออเออดีมากโอ้กดรัวๆเลย ปิด ซี พี ยู ไปก่อน โอ้ เฮ้ย เฮ้ยไซเบอร์แคทตาย เฮ้ยหัวนี่ เกะกะ เฮ้ยระวังตายนะ สู้เขาทุกคน ไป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  ดีมากเออ ดีมาก ดีมาก ซี พี ยู ดีมาก กดรัวๆเลย ซี พี ยู เร็ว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  เร็วเร็ว เฮ้ยด่านเป็นด่านข้างที่ยากที่สุดที่ผมติดมาละ ด่านเนี้ยเท่าที่ผมจำได้นะ เฮ้ยมาตีแล้วเฮ้ย เฮ้ยอะไร เฮ้ย บอสเลยเลือดห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ คิดแป๊บ อันนี้ด่านยาก ถ้าเสียนิดก็ไม่อาจเป็นไร แล้วไม่ปล่อยเทพเก่าละ ซี พี ยู ปล่อยเทพเก่าสิมันจะได้แบบตีสตันมันน่ะ โอ้ เออเทพเกา โอ้ไม่ใช่ดิต้องเรียกว่ากาโอ เอ้ยบาฮามูดแปะแปะ เร็ว เร็วเร็วเข้าเร็วเข้ามันมาแล้วเร็วเข้า ไม่รู้นะผมไม่รู้นะตัวรับตีนมันพอไหมอ่ะ มามามา อุ้ยเร็วเร็ว โอ้ย เร็ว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 โว้ย เฮ้ยเออ น่าโดนหยุดเวลาว้ายโอ้ยสมน้ำหน้าตัวเองดีกว่า ไม่ ไม่ เออ อะไร โอ้บอลเหลือเลือดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอาดีไหมดีมากดีมาก ซี พี ยู กดมันรัวๆเลย อุ้ยบางมดโดนหยุดเวลา เฮ้ยเร็ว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  ซี พี ยู ซี พี ยู เร็ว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  ความยากมันอยู่ที่ไอ้ขวานนั่นแหละ ชนะแล้ว ชนะแล้ว ความความเครียดแค้น ความเครียดแค้นที่สะสมมาสอง สองสามปีในที่สุดมันก็จบสักที โอ้ เฮ้ยดีใจดีใจเฮ้ยขวานตายแล้วเฮ้ย ดีใจความเครียดแค้นที่สะสมมานับไม่ถ้วน ในที่สุด มันก็จบลงตรงนี้สักที จะได้แมวขวานข้างแล้ว ด่านนี้ยากมากครับ ถ้าแบบไม่ไม่มีแมว Cyber Cat อะ ที่มันแบบอะไรนะ ไปเป็นตัวรับตีนด้านหลังอะ เออเออที่มันเป็นแบบตัวทำ damage วงหลังอะ คือมันต้องมีมากเลยครับ Cyber Cat เนี่ย เพื่อเป็นตัวแบบอะไรนะ เป็นตัวทำ damage วงหลัง โอ้ดีใจโอ้โห ถ้าโผล่มาอีกรอบนี่คือหาเลยนะ เร็วๆก่อนที่มันจะโผล่มาอีกรอบเนี่ย เฮ้ยหัวแดงเกะกะ เออ ไป โอ้ด่านนี้ยากมากครับ สะสมความแค้นมากี่ปีแล้วเนี่ยสองสามปีแล้วมั้ง บางคนอาจจะรู้แล้วหรือบางคนอาจจะยังไม่รู้นะ คือ แบบ ผมเริ่มเล่น Battle Cat ครั้งแรกก็แบบ ประมาณตอนป หนึ่งมั้งอันนี้ผมปสามแล้วนะ เล่นมาประมาณสองปีนะ แล้วก็แบบ บะ ทุกคนทุกคนอาจจะยังไม่รู้นะครับเรื่องนี้ คือมันอะไรนะ เป็นเรื่องที่แบบ อ่ะ ทุกคนอาจจะงงนะครับว่าทำไม อี พี แรกทำไมมัน ทำไมผมไม่ถ่ายแบบตั้งแต่เริ่มต้นมานะครับ คำตอบเลยคือตอนนั้นอ่ะผมยังไม่ได้เป็นเกมเมอร์ แล้วก็แบบ อีกอย่างอ่ะคือ คือผมแบบ มันไม่มีเวลาไงพ่อพ่อกับแม่ พ่อกับแม่ผมตอนนั้นอ่ะ พ่อกับแม่ผมตอนนั้นมันไม่ว่างไงแต่ตอนนี้ว่างแล้วก็เลยแบบเป็นเกมเมอร์ แล้ว เรื่องที่แบบอะไรนะ เป็นเรื่อง แบบ ทำไมไม่ถ่ายแบบตอนนั้นอะก็เป็น แบบพ่อกับแม่ผมอะ เนี่ย มันไม่มีเวลาว่างนะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนต้นเกมมานะ ผมก็ดีใจด้วยแหละ เพราะไม่ได้ถ่ายตอนต้นเกมผมได้ยินว่าเกมเนี้ยคือมันยาวนานมากเลยไง ผมก็เลยแบบ อี พี แรกผมก็เลยมี Uber Rare เต็มตัวมีทุกอย่างเลยไง นั่นไหนบอกว่ามันจะมีด่านอันนั้นอะ ด่านรวมเหล่าแมวข้างอะ จบแล้ว โอ้โห ในที่สุดมันก็จบ มา แมวใหม่ แมวใหม่ อืม ลองเอาไปใช้หน่อยครับ อืม อ่ะ ลองเอาไปใช้อ่ะ อันนี้เป็นทีมกากที่สุดของผมแล้วตอนตอนต้นเกมนะ ผมจะใช้เบลข้าง นะแก้ม นี่ครบเซต ผมอยากรู้ว่า แมวแมวข้างที่ผมเก็บสะเก็บสะสมมานะ มันจะได้ไหมนะ เฮ้ยเร็วอะ มานี่ กองทัพข้าง ไว้พี่หมีมา เออเอาไงดีอะ แมวข้าง เดี๋ยว อีกรอบหนึ่งครับ ด่านแมวข้างที่ผมเก็บมาทั้งหมด ไม่มีประโยชน์อะไร โอ้โห ไม่มีประโยชน์อะไรเลย แมวข้างที่เก็บมาทั้งหมด ไม่ มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยอะ โอ้โห แล้วผมจะเก็บมาทำไม โจมตีก็ช้า โอ้ แต่อย่างน้อยมันก็แทงได้ มา แมวข้างทั้งหมด แมวข้างทั้งหมดที่ผมเก็บมา โยโย โย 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 มีดำมาต้องโดลีโอ เรียบร้อย ตายหมดเกลี้ยง มา มาดี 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 เฮ้ย หมีมา อ้าว เรียบร้อย เย่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ส่วนใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ เบล